มับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ย
หนึ่งตัว
สุดยอด
แจ๋วครับ
นี่
นี่ครับได้ละตัวหนึ่ง
โอ้ยสิหล่อไหมตัวนี้
แจ๋วครับสวยครับ
ตัวนี้สิหล่อไหม
โอ้โห เดี๋ยวนี้กินแรงนะครับพี่น้องครับ ชวบ โอ้ใส่งามครับไปพ่อไอ้ได้ครับ
อยู่พูดตัว
โอ้เห็ดปวกพี่น้อง โอ้โห โอ้ครับ
พี่
โอ้ย
เฮ้ยคนขี่กระบอกเห็ดนะมา
<laughs> นี่ครับ สมๆ เดี๋ยวเอาไปกินกับแจ่วกันครับผม ครับ ขวดละ10 บาท
ครับ
นี่ครับแกงเห็ดปวกกับลาบไก่ครับ
เอ้ย
ไอ้ปิ้งปลาคอกั้ง หัวหน้าซักมันฟันปลามาครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคนครับมื้อนี้ก็คือเก่าครับผมมาขึ้นภูครับหาผจญภัย มื้อนี้ผมเห็นผลไม้นะครับผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะเอามาให้พี่น้องได้กินกันครับ นี่ครับผม เขาเอิ้นหมากอีหยังเนาะ ครับ รสชาติจะออกสมๆนะครับจังหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งข้างต้นมั้งครับเดี๋ยวเก็บมาเบิ่งพี่น้อง มาเค็ดแข่ครับ นี่นะ นี่ครับ สมๆ เดี๋ยวเอาไปกินกับแจ่วกันครับผม ก็ได้ หลายเติบแล้วครับ เดี๋ยวไปต่อกันครับผม
ครับบักหลอดเขาเอิ้นบักหลอด แต่พ่อแต่แม่เพิ่นเอิ้นบักหลอด ครับ เดี๋ยวจะเอาไปเฮ็ด ซกเล็กน้ำปลากินเนาะ
<laughs>
ทานแซ่บ
เก็บไว้ในถุงหนึ่ง เห็ดสม
สมบักหลอด
มีได้ไก่มาตัวหนึ่งพี่น้องซื้อมาจากตลาดครับวันนี้มาเฮ็ดกินอยู่ป่ากัน
ไอ้หัวโลใส่ดอก
ว้าว
โอ้ ชูรสก็บ่ใส่
ใส่เฮ็ดหยังล่ะ
โอ้ยมันก็ไม่สิแซ่บ
โอ้ยแม่นเอาบูนี่
หนึ่งป้ากัน ขวดละ10 บาท
ครับ ซิมให้เบิ่งก่อนว่ามันขาดหยัง
เป็นยังไง
ครับ
หมูมีรับตาพ่อเม็ด
เอาละ
เลยครับพี่น้อง ลงไปไกล นี่ครับ บักหลอด <laughs> โอ้น้ำตกครับโอ้บรรยากาศดีแฮะสวย สุดยอดครับ ธรรมชาติ รังสรรค์
เอาไก่เป็นโตครับมาหลอกกับปู นี่ครับ อ้วนแห้งผมเอ้ย ไก่หายที่อ้วน เขาเลี้ยงใส่หยังวะ
ได้ยางมัน
นี่งัดเลย ซ้ำนี่ละพ่อ เบิ่งก่อนดูสถานการณ์ครับมันได้ยังรออีก เพราะว่ามันก็ เสียไก่ เพราะว่าเขาหล่อไปหลายคนเลยนะ
เดี๋ยวให้ไก่เดี๋ยวให้ปูกินฟรีนะ
โอ้เขาไม่บอก ไปไปว่าง
ครับเขาก็จะไป ล่อกระปูนะครับเอามากินแรงกันตอนนี้หัวหน้าซักนะครับนำทางออกไปล่อแล้วนะครับเอาไปเสียบไว้เดี๋ยวเขาจะมายามกันครับพี่น้องครับไปเบิ่งกันครับ เห็นไหมหัวหน้า เห็นไหม นี่ครับพี่น้องเห็นว่าครับปู นี่ครับกับปูหินครับ
คอแลนตำขาผมหันตับเลย
จวบเอ้ย
ครับ โอ้หลุนสวยแฮะ
โอ้ใส่งามครับ
นะครับ
<laughs> ได้แล้วหนึ่งโต้
มับโอ้ยเกือบบ่ได้ครูบา เฮ้ยเสร็จหัวหน้าแล้วครับ โอ้ โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้
หนึ่งตัว
สุดยอด
แจ๋วครับ
คือบ่มี
นี่ครับได้ละตัวหนึ่ง
โอ้ยสิหล่อไหมตัวนี้
แจ๋วครับสวยครับ
ตัวนี้สิหล่อไหมบ่ผ่านแน่
โอ้โห ได้แนวกินแรงนะครับพี่น้องเฮา <laughs> ตั้งไก่ตั้งปูแล้วครับมื้อนี้ <laughs> สุดยอดครับแจ๋วเลย งานนี้บอกเลยว่า 100% ครับผมแซ่บแน่นอน สองตัวแล้วครับ นี่
เออพี่น้องกัดอยากมา กัดอยากมาก็มาได้เด้อสิพามา ผู้ใดอยากมาติดต่อมาได้เด้อ พามาหล่อ
นี่ครับ
โอ้ยก็อยู่เลยเว้ย ยังสิบ่อยู่ แทบ จัดให้เขาระเบียบกันมา นี่
สองโต้
ที่ดินได้บ่ครับที่ดินได้บ่
พยายามต่อครับพี่น้อง ไปพ่อไอ้ไดครับ
อยู่พูดตัว
อุ้ยเอาไม่พี่น้องมึงเนี่ยครับ เห็ดหยังครับ โอ้เห็ดปวกพี่น้อง โอ้โห โอ้ครับพี่ โอ้พอหนาตนเลยมากครับผมโอ้ย
เฮ้ยคน ขี่กระบอกเฮ็ดนะว่า
<laughs> โอ้ได้แกงแล้วครับแรกนี่ครับ สุดยอดครับต้นนี้ดอกตูมครับนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย พออีกแล้วนะครับนะ โอ
มีแต่ดอก้งามเนาะ
หัวหน้าต้นครับหัวหน้าต้นผู้ใดมาเจ้าครับ ตรงหนึ่งแกงหนึ่งครับ
กันเนาะ
หน้าตาบ่รอเลยบ่อยากออกกล้องมันไหน
โอ้ยดูตัวรอมันไปออกกล้อง เพิ่มตัว
นี่ครับเห็ดปวก หัวหน้าต้นเพิ่นไปได้มาครับดอกกำลังงามพอดีเลยครับ สุดยอดเลยเนาะ เด็ดๆครับ
น้ำมาบ่ล่ะ
เดี๋ยวเอาแกงครับมาแรง สุดยอดเลย ในกระเป๋าบ่คน เอากระเป๋าไปนำ อ้าวนี่แหละครับที่ได้แกงมาแรงนี่แหละเห็ดปวก สุดยอดเลยครับพี่น้อง โซ่พี่น้องเลย นี่ ครับ โอ้มาเลยครับพี่น้องกินข้าวครับบาทนี้ นี่ทายพี่น้องเบิ่ง ดีๆครับแกงเห็ดปวกกับลาบไก่ครับ
เอ้ย
แล้วก็ ไอ้ปิ้งปลาคอกั้ง หัวหน้าซักไปฟันปลามาครับ นี่เรื่องพี่น้องโอ้ยแกงเห็ดปวกเฮาครับผมของหัวหน้าตนเพิ่นหิวมาวังคำครั้บ
ได้ฝีมือล้วนๆ เอ ย
กับลาบไก่ไก่อีกเครื่องโตเอาไว้ล่อครับล่อกับปู
นี่ครับตอน เอามาตอน
เอ้ากินข้าวแล้วพี่น้องเนี่ยบานนี้ถ่ายเบิ่งไกลๆครับบานนี้
มา นี่ครับ
เอ้
กินนอนครับ
ย เก่า
โอ้ยกินหอดเมียเด้
นะ
เฮ้ยโอกาสมันหลาย
โอ้มาได้พี่น้องเอ้ยบานนี้โอ้ยกินข้าวเหนียวข้าวเจ้าดีวะ ดีเด็ดเด็ดครับ รอข้าวเจ้านี่พี่น้องเลย อะไรดี
เหมือนกัน
โอ้ยแกงเห็ดนี่เป็นบัตรตลาดเลย ดีนะ กิน อะไรกันพี่น้องครับ
เอาหอมไม่ขอแน่นอนหนึ่ง ก็จะบอกไว้ให้ว่า
มันก็เหมือนครับแต่ว่า ก็เหมือนครับแต่ว่า
โอ้นี่ ลาบไก่ครับพี่น้อง
โอ้ข้าวป่าห้อง
นี่ลาบไก่นี่ที่ไหน โอ้แซ่บแห้งพี่น้องกินข้าวปลาครับ เรา
เรายังเบิดเนาะ
เบิดเหรอ
ต่อไปแซ่บเนาะ
โอ้ตอนก็เด็ก
อยู่ที่บ้านเหรอ
โอ้ยแซ่บ
อยู่ที่บ้านเนาะ
นี่ครับ พอกันน่ารักซ้ำนี่นะครับ
ต้องผม
นี่แหละครับปูที่เฮาหามาได้เมื่อคืนนะครับผมก็ มีตัวใหญ่นะครับ อยู่พอประมาณนะ <laughs> นี่เขาเอิ้นปูขนครับเนี่ย ปูขนนะ ตัวนี้ใหญ่ครับประมาณ เกือบเท่าฝ่ามือนะครับ นี่ครับ นี่ครับปูขนครับกับหาได้เมื่อคืนนี่ครับผมก็ซ้ำนี่แหละครับ อ่ะมื้อนี้ก็ เดี๋ยวสิเอาไปนึ่งนะครับจ้ำแจ่วกินนะเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับผมนี่ได้ประมาณนี้แหละครับ เป็นปู ที่เฮาหาได้มาเมื่อคืนนี่ครับนี่ เขาเอิ้นว่าปูหินครับนี่ นี่แหละเดี๋ยวกินพี่น้องเบิ่งครับผม ปุ๊บ โอ้โห ป๊อด อุ้ย มันครับพี่น้องนะ อู้ตาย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  อู้กระดองแข็ง วาย กินพี่น้องเบิ่งครับ เห็นเนื้อบ่ครับพี่น้อง เยี่ยมครับ นี่สิเป็นตัวน้อยมันครับตัวน้อย ตัวน้อยนะครับ <coughs> คลิปนี้ก็ นะครับผมสรุปแล้วก็ได้ปูอยู่นะครับแต่ว่ามันได้ตอนดึกนะครับก็เลยบ่ได้เฮ็ดกินให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้เด้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย